กรมสุขภาพจิตได้กำหนดนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดกรมสุขภาพจิตดำเนินงานสร้างสุขในองค์กรตามแนวคิด ความสุข เก้า มิติ เพื่อประโยชน์ในการวางแผนการธำรงรักษาบุคลากรในหน่วยงาน เสริมสร้างความรัก ความผูกพันองค์กร และส่งเสริมความสุขสำหรับผู้ปฏิบัติงานผ่านกิจกรรมแบบบูรณาการในการสร้างความสุขใน เก้า มิติ ดังนี้ Happy Soul จิตวิญญาณดี Happy Heart น้ำใจดี Happy Work Life การงานดี Happy Family ครอบครัวดี Happy Society สังคมดี Happy Body สุขภาพกายดี Happy Brain ใฝ่รู้ดี Happy Relax ผ่อนคลายดี และ Happy Money สุขภาพเงินดี ซึ่งในการขับเคลื่อนงานให้หน่วยงานมีความเติบโตและพัฒนาไปสู่เป้าหมายความสำเร็จนั้น จำเป็นจะต้องมีการวางรากฐาน ทรัพยากรบุคคลให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะและศักยภาพในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์สุขภาพจิตที่ สอง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร จึงได้กำหนดกิจกรรม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และนำไปสู่การปฏิบัติงานผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งคณะกรรมการวิชาการในการวางแผนการจัดกิจกรรม สอง ส่งเสริมการพัฒนาความรู้ความเชี่ยวชาญด้านวิชาการแก่บุคลากร ผ่านกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรศูนย์สุขภาพจิตที่ สอง ทุกปี สาม ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาศักยภาพตามภารกิจบทบาทที่รับผิดชอบโดยการอบรม ประชุม สัมมนาตามวิชาชีพ สี่ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านการประชุมบุคลากรทุกเดือน และเวทีสัมมนาวิชาการเพื่อนำเสนอผลงานวิชาการในองค์กร และคัดเลือกผลงานเด่นในระดับหน่วยงานนำเสนอเวทีระดับเขตสุขภาพ ระดับประเทศ ได้แก่เวทีประชุมวิชาการเขตสุขภาพที่ สอง ประชุมวิชาการกลุ่มศูนย์สุขภาพจิต ประชุมวิชาการเอ็กโปไทยแลนด์รีเสิร์ช จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้องค์กรมีผลลัพธ์การปฏิบัติงานที่สะท้อนประสิทธิภาพระดับดีเยี่ยม โดยมีผลการดำเนินงานในระดับกรมสุขภาพจิตได้ระดับดีเยี่ยมเกรด เอ สามปีซ้อน และการพัฒนาคุณภาพตามเกณฑ์ พี เอ็ม คิว เอ อยู่ในระดับ Significant ผลการดำเนินงานด้านความโปร่งใสในองค์กรในระดับ หนึ่งร้อย คะแนน สาม ปีซ้อน และบุคลากรได้เรียนรู้และพัฒนาจนเกิดการสั่งสมความรู้ทักษะ ความเชี่ยวชาญในเชิงวิชาชีพ จนได้รับการยอมรับในการปฏิบัติงานจากผู้รับบริการและเครือข่ายเขตสุขภาพที่ สอง ศูนย์สุขภาพจิตที่ สอง เป็นองค์กรเชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมสุขภาพจิต และป้องกันปัญหาสุขภาพจิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อประชาชนและเจ้าหน้าที่มีความสุข